ค่ะก็สวัสดีนะคะวันนี้ทีมงานอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะก็มีอีกหนึ่งคลิปวิดีโอมาฝากกันนะคะวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะกรกฎาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะก็ขอนำเสนอนะคะกับอีกหนึ่งผลงานวันนี้นะคะก็เสร็จสมบูรณ์นะคะพร้อมที่จะออกไปลุยกันแล้วนะคะกับ <coughs> อีแตนนะคะรุ่น ช้างจูเนียร์ดัมนะคะคันนี้ก็ต้องขออภัยนะคะสำหรับเสียงของเล็กนะคะที่ เป็นหวัดนะคะแต่ก็ตามเก็บภาพบรรยากาศนะคะสำหรับ รถอีแตนนะคะคันนี้นะคะก็เป็นสเปคช่วงล่างของเขานะคะเป็นเพลาท้ายคันหน้าของ Isuzu L นะคะคันนี้ เป็นสี่ล้อเดี่ยวนะคะ เป็นดัมสี่ตันนะคะคัสซีห้านิ้ว เบรกลมพวงมาลัย power นะคะคันนี้เป็น ชุดปลายท่อแต่งซิ่งให้ด้วยนะคะ เป็นชุดแหนบเจ็ดเซนนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมืดนิดนึงนะคะตามเก็บ คลิปให้ชมกันวันนี้ก็ เพราะว่า ฝนนะคะก็เลยถ่ายช่วงกลางวันไม่ได้ <coughs> ก็อีแตนนะคะรุ่นนี้สามารถรองรับการบรรทุกได้อยู่ที่ไม่เกินนะคะถ้าเสมอคอกนะคะก็เจ็ดตัน แต่ดัมของเรานะคะคือตัวนี้สามารถ รองรับน้ำหนักได้อยู่ที่ไม่เกินสิบสองตันนะคะเพราะเราใช้ตัวกระบอกดัม สี่ตันนะคะ คันนี้เป็นกระบะอลูมิเนียม กว้างเมตรเจ็ดสิบห้านะคะ สูงเมตรสี่สิบ กระบะยาวสามเมตรห้าสิบนะคะคันนี้ รถเกษตรไทยแลนด์นะคะผลิตโดยฝีมือคนไทยใช้งานเกินคุ้มลดต้นทุนในการขนส่งนะคะบรรทุกหนักเป็นเยี่ยมนะคะ เป็นแต่ลมด้วยนะคะ ก็ <coughs> เป็นกระทะขอบสิบห้านะคะยางหน้าเจ็ดศูนย์ศูนย์นะคะ ยางหลังเจ็ดห้าศูนย์ อุปกรณ์ตกแต่งครบชุดนะคะคันนี้ ลูกค้าหรือเกษตรกรท่านใดนะคะที่สนใจนะคะก็สามารถนะคะทักทายแล้วก็โทรมาสอบถามนะคะ เกี่ยวกับสเปคของรถแต่ละรุ่นได้นะคะที่ อีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ ก็เป็นที่ รุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะคะที่ได้การตอบรับนะคะจากทางลูกค้าของเรานะคะก็ ยังไงอีแต๋นอู่อนันต์การช่างนะคะก็จะ พยายามนะคะตามเก็บคลิปตามเก็บภาพนะคะ แล้วก็ขั้นตอนการผลิตนะคะแต่ละลายผลิตมาให้ได้ชมกัน ก็วันนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวยังไง จะมาทักทายกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ เป็นเครื่องคูโบต้าสิบห้าแรงครึ่งนะคะคันนี้ ระบบไดสตาร์ทในตัว ฝากผลงานนี้ไว้อีกหนึ่งคลิปนะคะ ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ